สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะก็พูดถึงความสัมพันธ์ที่มีเงื่อนไข อยู่ในรูปของค่าสัมบูรณ์ที่จะไปใช้ในการหาโดเมนกับเรนจ์ของความสัมพันธ์ที่กำหนดให้อยู่ในรูปของค่าสัมบูรณ์นะคะ เอาล่ะ สิ่งที่จะต้องพิจารณาก่อนก็คือ ถ้ากำหนดให้ค่า a มากกว่าศูนย์นะคะ คือเราเคยรู้อยู่แล้วแหละ เราเราเรียนรู้ในเรื่องของจำนวนจริงอยู่แล้วว่า ถ้าเมื่อไหร่เจอค่า absolute x เมื่อนั้นจะต้องค่า x จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะคะ แต่ถ้า absolute x ที่น้อยกว่าค่าคงที่ค่าหนึ่งที่มากกว่าศูนย์เราจะได้เงื่อนไขนี้นะคะ แต่ถ้าเจอเงื่อนไขนี้เราก็จะเกิดเงื่อนไขนี้ขึ้นมา คือคือมันเป็นเรื่องปกติที่เราเจออยู่แล้ว ในเรื่องของจำนวนจริงก่อนที่จะมาเรียนเรื่องของฟังก์ชัน ความสัมพันธ์แล้วก็ฟังก์ชันนะคะ กับเวลาที่หาโดเมนกับเรนจ์ก็จะพิจารณาค่าเหมือนเดิมนะคะอ่ะทีนี้เรามาเริ่มดูกัน การหาโดเมนกับเรนจ์ในรูปของค่าสัมบูรณ์นะคะ ก็ใช้เทคนิคเดิมก็คือถ้าเราจะหาโดเมนนะคะ การหาโดเมนคืออะไร การหาค่าของ x โดยอะไรคะ จัด y ในเทอม x นะคะเมื่อเราจัด y ในเทอม x แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ก็โจทย์มาเลยค่ะ f x บวกห้าเนี่ย พูดเหมือนภาษาวัยรุ่นนะ f x นะคะ absolute x หรือค่าสัมบูรณ์ของ x นะ พิจารณาเหมือนเดิมค่ะ แทน x ค่าไหนลงไปที่ไม่เกิด y ไม่มี ไม่มีนะคะ แทน x ได้ทุกค่า แล้วบวกกับห้าทำให้เกิด y เป็นจำนวนจริงได้ทุกค่า เพราะฉะนั้นโดเมนของเราเป็นจำนวนจริง เห็นไหม ง่ายมาก เขียนสองบรรทัดเสร็จแล้ว ง่ายจริง x เป็นได้ทุกค่า อ่ะ ต่อมาหา range หา range ก็คือการหาค่าของ y โดยยังไงคะ จัด x ในเทอม y จัด x ในเทอม y เสร็จแล้วมันเป็นยังไง เอาโจทย์มันว่าอย่างนี้ เราก็ไปตามโจทย์ค่ะ y เท่ากับ f x นะบวกห้าเอาติดคำพูดจากผู้เธอแล้ว f x f x ค่าสัมบูรณ์ของ x นะคะ ทีนี้ให้ x อยู่คนเดียว เราก็ย้ายข้างมา x อยู่คนเดียวเท่ากับ y ลบห้า นี่ไงเธอ ฉันต้องการค่าของ y แต่ y ไปพ่วงกับ f x ที่เธอพูดนะคะ y ไปพ่วงกับ absolute x ด้านซ้าย ซึ่งนิยามของ absolute x ที่เราเข้าใจคุณสมบัตินะ ค่านี้เขาจะมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เมื่อเขาเท่ากับด้านขวา ส่งผลให้ด้านขวามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ด้วยนะคะ การหา range คือการหาค่าของ y เพราะฉะนั้นมันไม่ยากที่จะพิจารณาแค่ y ลบห้ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ y มากกว่าหรือเท่ากับห้าจบปะจบแค่นี้แหละนะคะ เพราะฉะนั้นตอบเลยค่ะ range ปิดห้าถึง infinity จบครูว่าง่ายกว่ารูปเศษส่วนนะ เศษส่วนยังพิจารณายาก ง่ายกว่ารูปรูปของกลที่กลคู่อะค่ะ รากที่เป็นจำนวนคู่นะอ่ะทีนี้มาดูต่อมาข้อที่สอง ครูจะไม่แย่เหรอ มีค่า f ตั้งสองค่าอุ้ยอันนี้ง่ายเธอ ง่ายจริงๆ จะจะบอก หาโดเมนนะคะ คือหา x แล้วยังไง จัด y ในเทอม x นะ เธอมี f x บวก f y เท่ากับห้า y อยู่ซ้ายค่ะ จัด absolute y เท่ากับห้าลบ absolute x สิ่งที่พวกเธออยากได้คืออะไร ถ้าถ้าไปเจอในรูปของ absolute x ทั้งสองค่านะ สิ่งที่อยากได้คืออยากได้ค่า x แต่ x ดันไปพ่วงกับ y แล้ว y อยู่ไหน นี่ y เป็นค่า absolute เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าค่านี้เขามากกว่าเท่ากับศูนย์ เขาไปเท่ากับขวา มันก็เลยส่งผลให้ด้านขวามากกว่าเท่ากับศูนย์ นี่พิจารณาค่าของ x จากด้านขวาที่เขียนเนี่ยห้าลบ absolute x มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ เธอจำได้ใช่ไหม อย่าให้ติดลบ ลบไป น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นค่านี้ส่งผลให้เราเห็นว่า เฮ้ย ถ้าเราย้ายห้าไป นี่เธอเธอเธอ มันเข้าอยู่ในคอนเซปต์นี้ เดี๋ยวเลื่อนขึ้นบนเกยข้างบนนิดนึง นี่มันขึ้นอยู่ใน มันเข้าอยู่ในเงื่อนไขที่สอง เออ แบบนี้ เราถอด f ออกมาสิ x ถูกถอดด้านขวาเป็นห้า ด้านซ้ายติดลบห้า จบ นี่คือโดเมน ปิดลบห้า ปิดห้า เห็นไหมล่ะ ง่ายมากเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้เมื่อเสร็จแล้วไปหา range ค่ะ หา range ด้วยรูปแบบเดิมๆ ก็คือการหา y จัดอะไร x ในเทอม y นะคะ จัด x ในเทอม y อย่างที่บอกเมื่อกี้เริ่มต้นที่โจทย์ f x บวก f y absolute x บวก absolute y เท่ากับห้า x อยู่ซ้ายเราก็เก็บค่านี้ไปได้ห้าลบกับ absolute y นะ สิ่งที่อยากได้คือค่าของ y ครูย้ำเสมอว่า range คือการหาค่าของ y แต่ y ไปพ่วงกับค่า x แล้ว x เป็นใคร เป็นค่าที่อยู่ใน absolute มากกว่าเท่ากับศูนย์ มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะคะ ทีนี้เราก็พิจารณาแค่ค่า y ห้าลบ absolute y มากกว่าเท่ากับศูนย์ แต่ y มันติดลบไง คูณลบเข้า ลบห้า น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ หรือ absolute y น้อยกว่าหรือเท่ากับห้า เงื่อนไขเดิมอีกแล้ว ถอด absolute ด้านนี้มากกว่าหรือเท่ากับห้า น้อยกว่าหรือเท่ากับลบห้า เสร็จแล้วเธอ โดเมนตอบเลย ปิดลบห้า แล้วก็ปิดห้า เห็นไหมคะ ง่ายอีกแล้ว อืม อ่ะทีนี้อีกสองข้อที่ครูให้พวกเราไปเนี่ยเรามาพิจารณาดูว่าเงื่อนไขอีกสองข้อเนี่ยมันจะง่ายเหมือนกับที่ทำไหมนะคะอ่ะต่อมา นี่เหมือนเดิมแล้วค่ะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง หาโดเมน คือการหาค่าของ x โดยการจัดอะไรนะคะ y ในเทอม x เนี่ยครูพานักเรียนทำซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆซ้ำแล้วซ้ำอีก ไม่น่าจะมีปัญหาในการทำแบบฝึกหัดที่เป็นข้อสอบเข้ามหาลัยนะ อ่ะจัดมา absolute x บวก absolute y เท่ากับสอง อุ้ย ลบหนึ่งสิ เท่ากับสอง y อยู่ซ้ายค่ะ x ไปอยู่ขวาไปย้ายไป อยากได้ x โฟกัส y อยากได้ x แต่ x เนี่ยไปพ่วงกับ y ที่อยู่ภายใต้ absolute เพราะฉะนั้น เขามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์แน่นอน ก็ไปพิจารณาแค่ค่า x ค่ะ ลบนี้มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเขา จะได้อย่างนี้ นะคะ ลบสองน้อยกว่าเท่ากับศูนย์หรือ absolute x น้อยกว่าเท่ากับสอง ถอด absolute x ออกมาด้านขวา เป็นอย่างนี้ด้านซ้ายเป็นอย่างนี้จบค่ะโดเมน โดเมนปิดลบสองถึงปิดสอง นะคะ เออมันง่ายดีเนาะวิธีการหาโดเมนกับ range ของค่าสมบูรณ์เนี่ย อ่าทีนี้มาหา range บ้าง การหา range ก็คือการหาค่า y โดยการจัด x ในเทอม y นะคะถ้านักเรียนได้อย่างนี้นะนักเรียนไปเจอข้อสอบที่ไหนนักเรียนก็จะได้หมดเลยตามเทคนิควิธีการไปใช้อ้าวทำไมพื้นที่ครูเหลือน้อยจังเลยวะ เออ absolute x บวก absolute y ลบหนึ่งแล้วเท่ากับสองนะคะ x x อยู่ไหน x อยู่คนเดียวนะคะย้ายไปเป็นสองลบ อย่างนี้ ก็คงคอนเซปต์เดิม มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ค่านี้ก็มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ นะคะ เอาพื้นที่หมดไปเขียนด้านขวามือ ยืมของข้อนี้ไปใช้ก่อน ยืมหน้านี้ไปใช้ก่อนนะ อ่าเดี๋ยวนักเรียนเดี๋ยวครูค่อยลบนักเรียนค่อยจดตามแล้วกัน เพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่นักเรียนจะเกิด จะได้นะคะก็คือสอง ลบกับ เนี่ย absolute นี่อย่างนี้นะคะไปมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ก็คอนเซปต์เดิมให้เขาเป็นบวกซะอุ๊ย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  ลบสองน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์แล้วก็ย้ายข้างไปค่ะ จะได้อย่างนี้ น้อยกว่าหรือเท่ากับสองแล้วก็ถอดค่า absolute ออก นี่ก็จะได้มากกว่าหรือเท่ากับลบสองแล้วย้ายหนึ่งไป y น้อยกว่าหรือเท่ากับสามน้อยกว่าหรือเท่ากับลบหนึ่ง เสร็จไหมเสร็จ นะคะเพราะนั้นเราก็จะได้ค่า range ก็คือปิดลบหนึ่งกับปิดสามนะคะก็เป็นคำตอบของ ข้อที่สาม นะคะ อ่ะทีนี้ เร็วไปไหมเนี่ย ครูพูดเร็วไปไหม เดี๋ยวถ้าพูดช้าพวกเธอก็ง่วงนอนอีกนะ อ่ะทีนี้ข้อสุดท้ายของรูปแบบนี้นะคะ ขออนุญาตลบนะ อ่าจะขออนุญาตลบตรงนี้ลบไป เดี๋ยวค่อย pause ไว้แล้วก็ replay มาดูอุ้ย นะคะ คอนเซปต์เดิมหาโดเมน คือการหา x จัด y ในเทอมของ x ซึ่งหน้าตาของข้อนี้ก็จะเปลี่ยนไป นะคะเป็นหนึ่งลบกับ fx บวกสาม นะคะ เงื่อนไขที่จะเกิดขึ้นในค่าของ x คือ x จะต้อง ไม่ คือแทน x ลงไปแล้วจะต้องเกิดค่า y ถ้าไม่เกิดค่า y ก็ไม่เอาแต่เนื่องจากว่า x เนี่ยเขาเป็นตัวส่วนเราก็ต้องพิจารณาตัวส่วนค่ะหนึ่งลบกับ ตัวนี้ จะต้องไม่เป็นศูนย์ อันนี้แค่พิจารณาแค่นี้เองในการหาโดเมนเพราะด้านซ้ายไม่มี absolute ไม่มีอะไรนะคะ ดังนั้นเราพิจารณาแค่นี้เราจะได้ absolute x บวกสาม ไม่เท่ากับหนึ่งก็ถอดค่ะ x บวกสาม x บวกสามไม่เท่ากับหนึ่ง และก็ x บวกสามไม่เท่ากับลบหนึ่งใช่ไหมเราแยกออกเป็นสองค่า เราจะได้ x ไม่เท่ากับลบสอง เราจะได้ x ไม่เท่ากับลบสี่ เพราะฉะนั้น x ของเราเป็นใครก็ได้ ยกเว้นสองค่านี้ก็คือ r ลบเซตของลบสองกับลบสี่ นี่ก็คือการหาโดเมนในรูปแบบนี้นะคะ ซึ่งก็ไม่ได้ยากเกิน ทีนี้เราจะหา range อ่าคือการหาค่าของ y นะคะ ยังไง จัด x ในเทอม y นะคะ ก็อย่างโจทย์มาอย่างนี้ หนึ่งลบ x บวกสาม ให้ x อยู่คนเดียวทางด้านซ้ายค่ะ พื้นที่ไม่พออีกแล้ว ให้ x อยู่คนเดียวในด้านซ้ายเราก็ย้ายค่าไปเป็นหนึ่งลบกับ x บวกสามเท่ากับสองส่วน y นะคะ y เป็นอะไรไม่ได้ เหตุการณ์นี้ y เป็นศูนย์ไม่ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นเราย้ายข้างมาให้ค่าสัมบูรณ์เนี่ยอยู่คนเดียวเราก็จะได้อะไรหนึ่งลบสองส่วน y นะคะ เมื่อได้แบบนี้เสร็จแล้วเราจะเห็นว่าเฮ้ยไอเนี่ย มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นส่งผลให้ค่านี้ของเรามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ด้วย เสร็จแล้วเราก็เอาค่านี้ไปพิจารณา เราจะได้หนึ่งลบ สองส่วน y มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์อย่าลืมเงื่อนไขนี้นะ เนี่ยเงื่อนไขนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะคูณไขว้ y ลบสองส่วน y มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ เอาไปวางบนเส้นจำนวนค่ะ อันนี้ได้ศูนย์อันนี้ได้สองบวกลบบวก y ไม่เป็นศูนย์แต่เป็นสองได้ไปทางด้านไหน ด้านบวก เนี่ย เสร็จละ ก็สรุปค่ะ range ของ r ก็คือลบ infinity ถึงศูนย์ union ปิดสองถึง infinity เสร็จนะคะข้อนี้ เพราะฉะนั้นในรูปแบบของการหาโดเมนกับ range นะคะ เราได้รูปแบบมาทั้งหมดแล้วคิดว่าน่าจะเอารูปแบบนี้นะคะเหล่านี้ ทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งศึกษาอีกครั้งหนึ่งแล้วนักเรียนลองไปทำข้อสอบดูนักเรียนสามารถทำข้อสอบได้ทุกข้อนะคะแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ